อันนี้ผ่านไปต่อมาข้อที่เจ็ด พระ กระฟันพ่อไส้หนึ่งแข็งแรงพ่อตะวันแดงๆคำลงแรงคอยมันก็ง่อยซ่านฝันหนังเลี้ยวเห็ดเสือกขาวพ่อได้เง่าแล้วโค้งลงไว้ตารางเฮือน ทั้งตอนหนึ่งอยู่ผลหมาผัดแลนมากกัดพ่อใหญ่ไม่ใหญ่เอ๋ยหมอก็ทนท่วงขัดหลอดบ่เศร้าทางฝันพ่อแต่หันไปได้หมาก็กินเสือกขาว เลยบ่เง่าเยือได้ไปหนาทาใดความฝันนี่ได้เปรียบแก่ภรรยาการจะมาภายหลังบ่ซื้อตรงข้องเลี้ยว ขั้นผัวไปหาได้เงินมาใส่ใจทางเมียเป็นผู้หายเอาไว้สอนเสียงผัวเอาไปหาเกี่ยกัวสู่ไม่มาส้มพ่อใหญ่ไม่ใหญ่เอ้ย ห้อมเอาของผัวไปถนอมส้มไส้สู่ปูพระองค์เห็นแล้วแนวยิ่งเป็นตานายกาละพ่ายคันดีนี่แท่บ่สงออกจากหันมันก็โกงปอก ปิ่นสินบอยู่น้ำขิง เป็นแต่ยิ่งค่อยพ่อยบอน้ำตามข้องถ้ำเจาะมีแต่มั่วเมาเล่นหวยโปไผ่ทัว เล่นหวยด้วยนะ หวยโปไผ่ทัวทางผัวเป็นผู้หาทางเมียเป็นผู้ใส่หาได้กะบอกยังเจ้าเอ๋ย คือวันนี้ท่านก็จะเห็นแล้ว บางคนบาง ท่านไม่ได้อบรมมาอย่างดีงามเอารูปร่างอันสวยสดงดงามประดับประดาแพรพันบางทีผัวได้เป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าเป็นนายเมียเป็นลูกคนธรรมดาชาวบ้านแต่เป็นคนมีรูปร่างสวยงามหน่อยผัวก็เลยงองอนในที่สุดก็เลยได้มาเป็น master ได้มาเป็นนายของผัวแหละทีนี้กลายเป็นแม่คนใหม่ของผัวก็ก้มหน้าก้มตาหางานหาการทำได้เงินได้ทองให้เมียพอเงินเดือนออกเมียก็แต่งตัวสวยเชงวับหลังจากนั้นก็เล่นไพ่ นางเล่นไพ่เล่นไฮโลเล่นดัมมี่มิฉะนั้นก็เอาไปซื้อเครื่องแต่งตัวอวดชายอื่นให้ชอบตนเองต่อไปกลายเป็นโสเภณีทางวิญญาณเผลอเมื่อไหร่ยักคิ้วแผบบางคนยิ่งไปกว่านั้น ผัวไปโน่นเมืองนอกซาอุดีอาระเบียตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำการอยู่กลางทะเลทรายท่ามกลางเปลวแดดอันแผดเผาท่ามกลางพายุทรายอันตลบอบอวน ส่งเงินมาที่บ้านหวานความหวังว่าเมื่อฉันกลับมาแล้วคงจะมีความสุขกับเมียและลูกรักน้อยๆสร้างบ้านแปลงเรือน มีครอบครัวบ้านหลังหนึ่งพอได้อยู่อูได้นอนไม่ต้องพัดพรากจากจรให้ เหินห่างล้างลากันอยู่ด้วยความอบอุ่นกับลูกกับเมียกลายเป็นสวรรค์บนแผ่นดินบ้านหลังนั้นคงเป็นสวรรค์ผัวเป็นเทวาเมียเป็นเทวี ลูกน้อยๆเชื่อฟังคำออกมาเป็นเทพบุตรเทพธิดาแต่เสร็จแล้วความฝันนั้นก็สลายไปกับสายลมส่งเงินมาแจกจ่ายแม่เจ้าคุณอยู่บ้านเที่ยวแจกจ่ายของดีเอาเงินของสามีเที่ยวบำเรอสายโสสร้างบรรลุตนหนาหญิงตายเว้นตาตัวหัวไปรับจ้างเมียพัด งางทั่วไปอะไรทำนองนี้มันก็วุ่นวายไปหมดความฝันข้อนี้ ที่ฝันเห็นคนนั่งฟันเชือกหนัง เอาหนังหิ้วมาสับสมัยโบราณนะฟันเชือกหนังผูกกล้วยทั้งไง เอามาขันเป็นกองเพลนหนังเหลวฟันลงไปฟันลงไปยาวๆก็หย่อนลงใต้ถุนย่ามไม่เล่ง เสร็จแล้วมีนางสุนัขตัวนั้นมานอนอยู่ข้างล่าง ก็คอยมากินมากินฟันไปก็กินไปฟันไปกินไปอย่างเนี้ยก็ไม่มีเวลาที่จะยาวมันเป็นอย่างนั้นจึงเปรียบเหมือนว่าผัวก็หามาเมียก็ใช้ไป เนี่ย หมามันแล่นมากัดหมอก็ทนท่วงขัดโหลดว่าเศร้าทางฝัน พอจะหันไปได้หมาก็กินเสื้อขาวเลยเง่าเหยือกไปบ่ได้ข้างหน้าท่าใดความฝันนี่เปรียบได้แก่หมู่ภรรยา การจะมาภายหลังบ่ซื้อตรงข้องเหลียวขั้นผัวไปหาได้เงินมาใส่ใจทั้งเมียเป็นผู้หายเอาสอนเสียงผัวไปหาเกือกกัวตัวใหม่มาส้ม ซื้อมอเตอร์ไซค์ขี่แพ้ ไปแพ้ไปแพ้หัวไปเมืองนอกทางนี้ขี่กับชายชูไปดูนั่งดูละครไปหนังโอ้ยอีตนดูตนศาสตร์นี้ บ้านเมืองไม่มีศีลมีธรรมมันเป็นอย่างนี้ข้อนี้คงไม่ต้องพูดไปไกลท่านทั้งหลายก็คงจะเห็นอยู่ทั่วๆไป